อ้าวพิมพ์เขียวออกหนึ่ง ยังไงยังไงพิมพ์เขียวออกแล้วหนึ่งชม โอ้โหสุ่มตาแรกพิมพ์เขียวก็มาชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมีผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาชมเป็นกิจกรรมตู้ อีโว ชมครับเป็นปืนอาร์คนะครับ skin ใหม่มาทั้งสี่สีเลยชม ผมก็จะมารีวิวชมว่า skin ไหนดีสุดชมแล้วมันสุ่มง่ายไหมนะครับ เราก็จะไปดูกันเลย ไปดูคลิปกันเลยชม โอเคชมเข้าไปที่ Lucky Royale นะชมครับแล้วก็ นี่ชมโอ้โห อือหืออือหือ ยังสุดนะครับอาร์คอันนี้ตัวแดงน่าจะเป็นตัวที่แรงที่สุดคุณผู้ชมครับก็ damage สองระยะหนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วก็ลดความเร็วในการโหลด อ่าโดยรวมผมยังไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสำหรับผมถ้าเกิดเป็น damage สองแล้วอัตรายิงหนึ่งจะเป็นอะไรที่โอเคมากเพราะว่าอาร์คเนี่ยจะเป็นตัวที่ ยิงดีคุณผู้ชมครับถ้าเกิดอัตรายิงสูงก็ค่อนข้างจะดีตัวที่เป็นอัตรายิงจะดีกว่าส่วนตัวนี้คุณผู้ชมสีออกทองดำคุณผู้ชมอันนี้ ค่อนข้างสวยนะตัวนี้ damage หนึ่งระยะสองชมเอ้ยแม่นยำสองชมก็คือว่าตัวนี้ยิงแรงน้อยกว่าตัวนี้หนึ่งตัวนี้แรงกว่าชมแต่ว่าตัวนี้จะได้ความแม่นยำมาก็คือปืนจะนิ่งขึ้นชมก็คือมีความนิ่งลดความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวนี้ลดความเร็วในการ reload ตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกันกับตัวนี้จริงๆผมว่า damage สองกับระยะกับแม่นยำกับ damage ผมว่าแม่นยำดีกว่านะเพราะว่ามันจะนิ่งกว่าชมเวลาลูดหัวชมก็ แต่ว่าตัว damage ก็ค่อนข้างดีชมครับแต่ว่าตัวนี้ผมเชียร์ตัวนี้มากกว่านะครับก็แม่นยำสองชมแล้วก็ damage หนึ่งนะชม ส่วนรองลงมาตัวม่วงชม ตัวนี้ระยะหนึ่งชมครับเจาะเกราะสองเฮ้ย ลดความเร็วในการ reload ถึงจะสลับที่กันแต่เอาจริงคือ stat มันเกือบเกือบเท่าตัวนี้นะชม แต่ตัวนี้คือว่าเป็นตัวเจาะเกราะชมไม่ใช่ damage ก็คือว่าถ้าเป็นตัวนี้ยิงคนไม่มีเกราะก็คือแรงยิงคนมีเกราะก็แรงแต่ตัวนี้ถ้าเกิดยิงคนที่มีเกราะนะชมคือยิงไม่มีเกราะไม่ค่อยมีผลไม่มีผลอะไรเลยแต่ยิงคนที่มีเกราะจะค่อนข้างแรงชมก็คือเหมือนเหมือน damage เลยการเจาะเกราะนะแต่คือแบบมันดีขึ้นมาชม แต่มันใช้น้อยกว่าชมใช้หินสี่ก้อนแล้วก็พิมพ์เขียวสองอันชมก็คือ ยังใช้พิมพ์เขียวสองอันอยู่เพราะว่า มันก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคชมแถมมีควันออกมาชมดู ค่อนข้างที่จะสวยงามชมตัวนี้น่าสนใจเอาจริงๆตอนแรกผมว่าตัวนี้น่าสนใจชมมีแม่นยำแต่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจกว่ามีเจาะเกราะเนี่ย ดูตัวมีเจาะเกราะน่าสนใจกว่าชมถ้ายิงศัตรูที่มีเกราะหรือว่าใช้ตอนท้ายเกมชมกลางเกมเนี่ยค่อนข้างโอเคส่วนตัวสุดท้ายอัตราโอ้โหอัตรายิงหนึ่งชม เป็นสายฝนนะครับอันนี้คือพิมพ์เขียวแค่หนึ่งอันเองอัตรายิงหนึ่งระยะสองชมโหน่าเสียดายมากคุณผู้ชม คือได้อัตรายิงหนึ่งถ้าเกิดเป็น damage หรือเป็นเจาะเกราะมันจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดจริงคุณผู้ชมครับแต่ว่าอัตรายิงหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่มีอัตรายิงชมได้ระยะมาสองคุณผู้ชมก็คือยิงไกลขึ้นจริงๆถ้าเกิดอัตรายิงหนึ่งเป็นแม่นยำก็น่าจะดีกว่าคุณผู้ชมผมว่านะระหว่างระยะกับแม่นยำผมว่าแม่นยำดีกว่า ถ้าเกิดไม่เป็น damage ไม่เป็นเจาะเกราะก็ให้เป็นแม่นยำก็น่าจะดีคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเป็นอัตรายิงหนึ่งแล้ว damage สองหรืออัตรายิงสองแล้ว damage หนึ่งเนี่ยค่อนข้างจัดได้เป็นตัวที่ดีคุณผู้ชมแต่นี่คือทำไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะว่าอาร์คเนี่ยเมื่อก่อนตัวที่ดีที่สุดผมพาไปดูตัวที่ดีที่สุดก่อนคุณผู้ชม เมื่อก่อนตัวที่ดีที่สุดมันคืออันนี้คือกล่องอะไรไม่รู้เข้ามาคุณผู้ชม ไหนอาวุธ ตัวที่ดีที่สุดเลยคุณผู้ชมในอาร์คคุณผู้ชมที่ผมแบบ คือให้ว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดจริงคุณผู้ชมตลอดกาลเลยคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่มีตัวอื่นที่ผมมองว่าดีคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีตัวนี้อยู่นี่คุณผู้ชม อาร์คโคโนคุณผู้ชมครับคือตัวนี้อัตรายิงสองแม่นยำหนึ่งคุณผู้ชมครับคือบอกเลยว่าตัวนี้ยิงเร็วและยิงแรงมากแถมลูดหัวแม่นมากคุณผู้ชมครับเพราะมันได้แม่นยำอีกหนึ่งด้วยคุณผู้ชมลดระยะคือยิงไม่ไกลไม่ไกลมากก็จริงคุณผู้ชมแต่มันก็ไกลอยู่คุณผู้ชมมันปืนไกลแต่มันยิงเร็วคุณผู้ชมครับมันค่อนข้างโอเคตัวนี้คือแบบแล้วก็ skin ค่อนข้างสวยงามคุณผู้ชมเป็น คือถ้าพูดถึงอาร์คครับผมเชียร์ตัวนี้มากที่สุดคุณผู้ชมเพราะตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนที่มี stat ดีกว่าตัวนี้เลยคุณผู้ชม ถึงแม้ อีโว จะเข้ามาแต่ว่า stat ก็ยังไม่ดีพอคุณผู้ชมแต่ว่าผมมีตั๋วคุณผู้ชมยี่สิบเก้าใบคุณผู้ชมผมก็ ไม่เป็นไรใช้ตั๋วเอาคุณผู้ชมว่ายี่สิบเก้าใบต้องจัดแล้วคุณผู้ชมว่ามันจะได้ไหมคุณผู้ชมจะได้ไหมวันนี้เราก็จะมาดูกันคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมผมจะมาลองสุ่มดูคุณผู้ชมว่ายี่สิบเก้าใบจะออกสักไหมตอนนี้ผมมีหินสิบก้อนคุณผู้ชมเอาขอแค่ได้พิมพ์เขียวมาผมก็จัดแล้วคุณผู้ชมจริงๆพิมพ์เขียวหนึ่งอันผมก็จัดเหมือนกันเพราะตัวนี้ถือว่าเป็นปืนแล้วมันค่อนข้างโอเคคุณผู้ชมตุ้มเรียบร้อย อ้าวพิมพ์เขียวออกหนึ่ง ยังไงยังไงพิมพ์เขียวออกแล้วหนึ่งคุณผู้ชม โอ้โหสุ่มตาแรกพิมพ์เขียวก็มาคุณผู้ชม คือแบบอย่างนี้ยังไงผมก็ได้แล้ว skin หนึ่งคุณผู้ชมตัวอัตรายิงด้วยผมน่าจะเลือกอัตรายิงมากกว่าเพราะว่าคือ เอาจริงๆในใจผมชอบอาร์คมันยิงเร็วคุณผู้ชมจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดคุณผู้ชม เดี๋ยวดูคุณผู้ชมครับแต่ได้ตัวนี้ก็เลยก็เอาตัวนี้คุณผู้ชมครับดู อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ ไม่ชมพิมพ์เขียวมาหนึ่งอันแล้วอย่างน้อยก็นอนแล้วคุณผู้ชมพิมพ์เขียวหนึ่งอันเนี่ย จะได้อีกสักอันไหมพิมพ์เขียว เออเฮ้อเฉียด อือหือ โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่เห็นว่าพอเราสุ่มได้ครบกำหนดใช่ไหมผู้ชมครับกำหนดของเขาแล้วเราก็จะได้เป็นของนี้ผู้ชมถ้าสุ่มได้ห้าสิบครั้งจะได้หินสุ่มได้แปดสิบครั้งจะได้พิมพ์เขียวผู้ชมครับสำเป็นการันตีสำหรับคนที่ว่าเป็นสายสุ่มนะผู้ชมเพื่อไม่ให้หมดเยอะมากเกินไปนะครับ สุ่มอีกทีผู้ชม อ้าวหินออก หินก้อนเดียวผู้ชมครับมา หื หินออกอีกแล้วผู้ชม อือหือ ห้าใบสุดท้ายจะได้หินอีกก้อนไหมเนี่ย ชดเชยหินที่เสียไป อือหือ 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 โอ้โห เรียบร้อยคุณผู้ชมครับสรุปผมได้พิมพ์เขียวใบเดียวคุณผู้ชมครับสามสิบใบคุณผู้ชมที่สุ่มไปคุณผู้ชมพิมพ์เขียวออกใบเดียวใช่ไหมครับเปิดไปสามสิบครั้งคุณผู้ชมครับไม่เป็นไร ได้แค่ตัวนี้ก็ได้คุณผู้ชมเพราะใจจริงผมก็อยากได้ตัวนี้อยู่แล้วเพราะตัวเนี้ยมันอัตรายิงนะคุณผู้ชมส่วนนี้เป็นการแลกตั๋วคุณผู้ชมก็คือว่าเอาพิมพ์เขียวเก่าคุณผู้ชมสามอันคุณผู้ชมมาแลกได้คุณผู้ชมแต่ผมไม่แลกคุณผู้ชม เพราะว่าหลักๆตัวนี้สวยคุณผู้ชมได้ความสวยเจาะเกาะแต่ผมชอบตัวนี้เพราะว่ามีอัตรายิงนะคุณผู้ชมอาร์คที่มีอัตรายิงคืออาร์คที่ดีที่สุดคุณผู้ชมจัดไป นี่สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมสีเขียวคุณผู้ชมบาดตามากคุณผู้ชมครับก็สวมใส่ไปมีโลโก้แรมเพจคุณผู้ชมก็ไปดูอาร์คใน skin ที่ผมครอบครองอยู่คุณผู้ชมครับก็ ในส่วนของ skin อาร์คที่ผมครอบครองอยู่คุณผู้ชมนี่ ก็หลักๆผมยังไม่มีตัวที่เป็นตัวที่ตัวนี้ถือว่าดีสุดมั้งอันนี้อัตรายิงหนึ่งเหมือนกันชมจอก่อนหนึ่งตัวนี้จะดีกว่า <coughs> ดีกว่าตัวนี้แน่นอนชมครับเพราะว่ามันมีจอก่อนด้วยหนึ่งชมครับแต่ว่ามันเป็นรายวันชมมันใกล้หมดชมผมก็จะไม่ใส่ส่วนตัวนี้คือ damage หนึ่งจอก่อนหนึ่งค่อนข้างจะแรงชมแรงกว่าแน่นอนเป็นตัวแจกฟรีชมก็ค่อนข้างที่จะดีชม ตัวนี้ damage หนึ่งระยะหนึ่งก็โอเคอยู่ระยะสองแต่ผมก็อย่างที่บอกชมว่าผมชอบตัวที่เป็นอัตรายิงมากกว่าชมเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะใส่ยาวๆชมเป็น อาร์ อี โว ที่ถูกแล้วก็ดีชมมันได้อัตรายิงชมก็แจ่มมากเลยตัวนี้นะครับก็ ผมก็จะใส่เป็นตัวนี้ไปเลยชม ต่อว่าเท่ากับว่าตอนนี้ skin อาร์คผมมีเจ็ดกระบอกชมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็ตู้ อี โว ตู้นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สามสิบใบยังได้พิมพ์เขียวอันนึงชมเพราะว่าหลายคนเคยบ่นกันชมว่าตู้ อี โว อ่ะสุ่มยากมากบางทีแบบ หมดเป็นพันเพชรและพิมพ์เขียวยังไม่ออกคุณผู้ชมครับก็คราวนี้สามสิบใบได้พิมพ์เขียวนึงก็ถือว่าโอเคนะผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องนึงผมสงสัยผู้ชมนี่ ผมสงสัยมากเลย นี่คุณผู้ชมคือ ตรงเลเวลคุณผู้ชมครับผมเล่นยังไงมันก็อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมมันไม่ขึ้นคุณผู้ชมทำไมอ่ะ ทำไมผมทำไงเลเวลมันก็ไม่ขึ้นคุณผู้ชม อันนี้คืออะไร เปิดแล้วแต่ว่า ผมทำไงเลเวลมันก็ไม่ขึ้นไปกว่าเดิมคุณผู้ชมผมเล่นเลเวลมันไม่ขึ้น มันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด มาทำไงเวลก็ไม่บวกต่อคุณผู้ชมใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไรคุณผู้ชมใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้านล่างคลิปนิดนึงนะคุณผู้ชม ผมอยากรู้มากว่ามันเป็นอะไรนะคุณผู้ชมครับทำไมเลเวลมันถึงไม่ขึ้นต่อคุณผู้ชมครับก็เอาว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเป็นไงครับคาตานะอย่างสุดคุณผู้ชมเปลี่ยนสีได้ แจ่มเลย <laughs>